สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชน Isuzu D-Max รุ่นพิเศษ X Series เอ ไอ เอส สามจี คุณค่าของเทคโนโลยีและการใช้ชีวิตที่ลงตัว สาระประโยชน์ด้านการทำงาน ความบันเทิงและการแบ่งปัน เพื่อชีวิตยุคใหม่ ชีวิตที่ลงตัว ชีวิตในแบบ Cyber City ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จุดยืนหรือว่า Purpose ในการผสมผสาน Work and Play ของโลก ไอ ที และเทคโนโลยีกับ Cyber City สองพันสิบสาม ครับ สำหรับวันนี้มีอะไรในรายการที่จะประสานทั้ง Work and Play ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคุณบ้าง ไปชมตัวอย่างกันก่อนเลยครับ เริ่มต้นกันที่ทิศทางของการสื่อสารในประเทศไทย กับการสัมภาษณ์ท่านดอกเตอร์เศรษฐพงษ์มลิสุวรรณที่งาน ซีบิท สองพันสิบสาม ครับ นวัตกรรมอื่นๆในงาน ซีบิท เสื้อยุคใหม่ที่สามารถให้ความอบอุ่นแบบไม่ธรรมดาได้ ไม่ธรรมดายังไงนั้นติดตามกันครับ ไปต่อกันที่งาน Mobile World Congress ดูว่า Operator ผู้ให้บริการในประเทศไทยในเวทีระดับโลกมีอะไรใหม่กันบ้าง ในช่วง Technoholic ไปดูมุมมืดของภัยจากอินเทอร์เน็ต เรื่องนี้ยกให้ ที เจ แว่นไปเลย เพื่อชีวิตยุคใหม่ ชีวิตที่ลงตัว ชีวิตในแบบ Cyber City ในงาน ซีบิท ครั้งนี้ ผมและ ซี ได้มีโอกาสพบกับพันเอกดอกเตอร์เศรษฐพงศ์รองประธานกรรมการกสทช.และคณะครับ ซึ่งมีอยู่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจที่พวกเราได้สัมผัสจากงาน ซีบิท สองพันสิบสาม ในครั้งนี้ นั่นก็คือแนวคิดในเรื่องของ Share Economy ซึ่งเทรนด์นี้แหละครับเป็นเทรนด์ที่หลายๆคนนั้นพูดถึง และในขณะนี้นะครับในต่างประเทศเองนั้นก็ได้เริ่มมีการนำไปใช้จริงแล้วในหลายๆลักษณะ แต่ในมุมของโทรคมนาคม ลองมาฟังความคิดเห็นในการนำ Share Economy มาใช้งานกับอุตสาหกรรมโทรคมนาคม เกี่ยวกับเรื่อง เอ็ม ทู เอ็ม หรือ Machine to Machine นั่นเอง
เทคโนโลยี เอ็ม ทู เอ็ม เขาเรียกว่า
ครับ
Machine to Machine ความหมายก็คือมันจะใช้ซิมโทรศัพท์เนี่ยไปติดอยู่ในอุปกรณ์ต่างๆที่เราต้องการตรวจสอบว่ามันอยู่ที่ไหน
ครับ ครับ ครับ
เช่นกระเป๋าเดินทางของเรา
ครับ
ก็ใส่ซิม แล้วก็ใส่คล้ายๆโทรศัพท์
อือฮึ
อุปกรณ์รับส่ง
ครับ
อืม
ข้อมูล มันก็สามารถรู้ได้ว่าขณะนี้กระเป๋าเราอยู่ที่ไหนหายไหม
มันจะเปลืองซิมไหมคะ คือทุกอย่างสามารถใส่ซิมได้
จะบอกว่าเปลืองก็ไม่เปลืองหรอกเพราะเลขหมายโทรศัพท์อย่างยกยกตัวอย่างประเทศไทยมีคนไม่ถึง เจ็ดสิบ ล้านคนแต่มีเลขหมาย
อืม
หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านเลขหมาย
ครับ
เพราะซิมเนี่ยมันเอาไปไว้ในรถ
อืม
transportation ต่างๆ
ครับ
เพื่อส่งข้อมูลกัน
พวกรถขนส่ง
ใช่
ใช่ฮะแล้วอย่างไปขนเงินเนี่ย ธนาคารก็อยากรู้ว่ารถขนเงินเนี่ยไปอยู่
ครับ
ค่ะ
ที่ไหน
ครับ
นะฮะ
ผมชอบตรงนี้มากเลย เพราะว่าบังเอิญตอนที่เดินเข้ามา ผมเห็นรถอยู่คันหนึ่ง
อืม
ผมเดาว่าอยากจะดูว่าทาง Vodafone เนี่ยเขาทำยังไงกับรถคันนี้
อ่าครับ
แล้วเกี่ยวกับซิมยังไง เราไปดูตรงนั้นไหมครับ
ใช่ครับ
ดีเลยค่ะ <laughs>
ครับผม บ
บริการที่มีชื่อว่า Drive Now นี้นั้นเป็นความร่วมมือกันระหว่างค่ายรถยนต์กับทาง Vodafone ที่ถ่ายทอดการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยียุคใหม่ออกมาในรูปของบริการเช่ารถยนต์ที่แตกต่างไปจากเดิม โดยนวัตกรรมที่ว่านี้ยังได้รับรางวัล สองพันสิบสาม จี เอส เอ็ม เอ Best Mobile Product or Services for Automotive ด้วยครับ
คำว่า เอ็ม ทู เอ็ม เนี่ยตอนนี้มันจะเป็นอะไร เมื่อก่อนคนไม่ค่อยรู้ Machine to Machine ก็คืออย่าง Machine เนี่ยยกตัวอย่างกระเป๋าตังค์ก็ได้
ฮะ
บัตร ไอ ดี card ก็ได้
อืม
ครับ
Machine แล้วก็นี่ก็ Machine
อืม
เอามา communicate กัน เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ
อืม
แล้วก็แชร์รถกัน
อืม
สมมติรถไปจอดที่สยามสแควร์น้องซีเช่ารถเสร็จ
ค่ะ
อีกคนนึงมาแชร์ต่อ
อ
อืม
แต่ว่าเขาก็ต้องมีบริษัทเขาต้องบอกคุณไปแชร์อ้าวรถคันนี้จอดอยู่ที่นี่นะ
า
เอาคุณเอาบัตรของคุณไปแตะ
ฮะ
เพราะ register ไว้แล้ว
เอ๊ะได้ฟังดูเหมือนว่าจากนี้ไปเนี่ยระบบคือคำแม้กระทั่งคำว่าสาธารณประโยชน์ต่างๆเนี่ยที่สามารถเกิดขึ้นมาได้นี่คือไม่มีจำกัดแล้ว
ไม่มีแล้ว
แล้วแต่จินตนาการจริงๆอ่
เหมือน cloud รถ cloud
สุดยอด
ไม่ใช่ cloud computing แต่เป็น
า
Cloud ที่มันลอย
cloud เออเออ
ๆอยู่ อันนี้เป็นรถ
รถที่ลอยๆแล้วแบ่งปันกันได้
ที่ลอยๆแล้วเราอยากจะใช้และใช้ได้
ใช่แล้ว
โอ้โห
ก่อนที่จะเช่านะครับเราต้องสมัครสมาชิกเพื่อขอรับสติกเกอร์ เอ็น เอฟ ซี ที่จะติดมากับใบขับขี่ของเราเพื่อใช้เป็นกุญแจสำหรับเปิดรถแล้วก็จะเข้าสู่โหมดการเช่ารถแบบอัตโนมัติโดยไม่ต้องกรอกเอกสารเลยครับค่าบริการนั้นจะคิดตามระยะเวลาที่ใช้ไปเริ่มต้นที่ครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำเมื่อใช้เสร็จก็แค่จอดคืนณจุดจอดรถที่มีกระจายอยู่ทั่วเมือง เช่นเดียวกับตอนที่เราเช่าเราสามารถดาวน์โหลดแอปเพื่อค้นหาจุดจอดรถที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงซึ่งเราจะเห็นจำนวนรถยนต์ที่ว่างพร้อมให้เราเช่าเห็นแบบเรียลไทม์เลยนะครับ
ในอนาคตเนี่ยโทรคมนาคมมันจะวิ่งไป สี่จี ถึง ห้าจี เพราะฉะนั้นการการใช้
ค่ะ
Data เนี่ยมันจะเยอะขึ้น
อืม
แต่เทคโนโลยีมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ Data ก็การให้บริการ Data มันก็จะถูกลง
ค่ะ ไปตามเทคโนโลยี
มีการ มีการเก็บข้อมูลแล้วว่าโทรคมนาคมที่ใช้ Data เนี่ยจะมีราคาที่ลดลงทุกปี ปีละประมาณ
ค่ะ
แปดเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาลดลงเรื่อยๆ
ตอนนี้มีโมเดลของประเทศไหนที่ทำแล้วแบบ work ที่สุดในการใช้ซิมตรงนู้นซิมตรงนี้หลาย ๆ ที่แล้วแบบประเทศเขาพัฒนาไปเร็วมากๆ
อ๋อแน่นอนญี่ปุ่นญี่ปุ่นใช้
ญี่ปุ่น
เอาซิมเนี่ยที่เมื่อกี้ที่พี่เล่าให้ฟังว่าเป็น เอ็ม ทู เอ็ม เนี่ย
ค่ะ
ติดในโลจิสติก
อืม
สามารถที่จะบริหารจัดการรถได้ระบบ
รถที่ขนส่งอ่า
Security ได้ แม้แต่กล้อง Security ที่ไปติดตามถนน
ค่ะ
ก็ติดซิมการ์ดแล้วส่ง Data
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เป็นหลักฐานเวลาเกิดอุบัติเหตุต่างๆ
ใช่ตำรวจก็ใช้ได้เหมือนกัน
ด้วย แบบนี้
ความจริงแล้วแนวคิดดังกล่าวนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่ มีการพูดถึงเรื่องของ เอ็ม ทู เอ็ม มาแล้วพักใหญ่ เริ่มมีบริการรูปแบบต่างๆ ให้เราเห็นมากขึ้น โดยการสื่อสารระหว่าง Machine หรือ เอ็ม ทู เอ็ม นั้นสามารถนำไปใช้กับอุตสาหกรรมได้หลายประเภท ทั้งทางด้านระบบโลจิสติกส์ ประกันภัย หรือแม้แต่เรื่องของสุขภาพครับ
ที่ผมกำลังสังเกตผมอาจจะขอหยิบขึ้นมาดูนิดนึงว่านี่คือแพ็กเกจที่ที่ซีซีมองด้วยตาเปล่าซีพอจะมองออกใช่ไหมว่ามันส่งข้อมูลที่เกี่ยวกับหัวใจและอื่นๆเนี่ยกลับไปด้วย
ใช่
อ่าในการตรวจร่างกายบางอย่าง
ใช่ ฮะ ใช่
ใช่
ครับอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็น
พื้นฐาน ความดัน
การเต้นของหัวใจความดัน
อัตราชีพจรอะไรอย่างนี้นะคะ
หรือแม้แต่อุปกรณ์ของการแพทย์อย่างเจาะเลือดเงี้ยเราไม่ต้องไปโรงพยาบาลคนไข้อาจจะเจาะเอง
อืม เจาะ
ครับ
แล้ว
แล้วเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนหรือใส่ซิมเข้าไป
ใช่แล้วมันก็จะส่งข้อมูลไป
ครับ
ถ้าอย่างนี้มันจะมีความเป็นไปได้ไหมคะว่าซิมหนึ่งเบอร์ของเราเนี่ย ต่อไปมันจะเป็นห้าซิมหนึ่งเบอร์แต่ใส่กับอุปกรณ์ทั้งตัวเลย
ได้เป็นไปได้คุณค่าของโทรคมนาคมก็จะไม่ใช่การสื่อสารอีกต่อไป
ได้ ครับ
แต่เป็นการให้บริการทุกอย่างเพราะฉะนั้นชีวิตคนเนี่ยจะอยู่บนแพลตฟอร์มของ
ครับ
telecom ทั้งหมด
แต่สิ่งสำคัญส่วนหนึ่งเลยนะสำหรับซีนะคือซีมีอุปกรณ์สื่อสารหลายเครื่องมาก
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกอย่างต่อไปใส่ซิมหมดเลยเนี่ย ค่าใช้จ่ายต่อเดือนเรามันจะสักเท่าไหร่ดีเนี่ย
อันนี้เป็นคำถามที่ดีในอนาคตเราอาจจะไม่ใช่ไม่ต้องจ่ายเองการ insurance หรือ
ครับ
หรือการประกัน
ประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุ
ฮะ
จะไม่มีราคาเดียวสมมติซีขับรถโดยเฉลี่ยแล้วช้ากว่าพี่พี่ขับรถเร็วพี่จะต้องจ่ายค่า
อืม ค่ะ ค่ะ
insurance มากกว่า
แพงกว่าเพราะดูมีความเสี่ยงสูงกว่า
แต่เขาจะรู้ได้ยังไงเขาก็
<laughs>
ค่ะ
เอาซิมเนี่ยไปติดรถของ
อ่า
ติดรถ
ซีติดรถของพี่แล้วเขาก็จะดูว่าอัตราการ
อ่า กับอุปกรณ์ something อะไรของเขาก็เป็นไป
ครับ
ใช่แต่มันก็อยู่ที่ซีจะยอม
ได้
แต่
ไหมหรือพี่จะยอมไหม
อืม
ได้ยินได้ฟังเรื่องของ เอ็ม ทู เอ็ม หลายคนคงจะเริ่มสนใจขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ ผมและซีนั้นยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจจากงาน ซีบิท สองพันสิบสาม เราจะได้เห็นและฟังมุมมองของทางกสทช.ว่าเขามีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องระบบ Security เทคโนโลยีที่นำมาโชว์ในงาน ซีบิท ครั้งนี้นั้นว่าเป็นอย่างไร ติดตามกันได้อย่างต่อเนื่องในสัปดาห์หน้าครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ เสื้อตัวนี้นั้นไม่ใช่ใส่ให้ความอบอุ่นแบบธรรมดาธรรมดานะ จะอบอุ่นยังไงนั้น สักครู่เดียวครับ